กลับมาดูขั้นตอนการเปิดใช้งานนะครับ ให้พี่กดปุ่มสีเขียวแช่ไว้นะครับ ครับแล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ ระบบ รันให้เสร็จก่อนนะครับรอสักครู่ นะครับ นะครับระบบกำลังรันนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่ ระบบกำลังรันอยู่นะครับให้พี่หมุนเปิดระบบเสียงนะครับ หมุนไปก็ประมาณสัก 10 นาฬิกา 9 นาฬิกานะครับ ขึ้นอยู่กับความดังความเบาที่เราต้องการนะครับตรงนี้เป็น เปิดระบบเสียงนะครับ นะครับ แล้วก็ เมื่อเปิดเสร็จนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับให้ ระบบรันนะครับ ครับผม เมื่อระบบรันเสร็จนะครับ นะครับ ให้เรา ที่หน้าแรกนะครับหน้าแรกนะครับ ให้เราแตะแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าที่เป็น หลอดไฟยิ้มนะครับแอป ชื่อว่า Keep Screen นะครับ ให้ท่านแตะแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ แตะแล้วก็ ถ้าแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ให้แตะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับให้วิ่งขึ้นแบบนี้นะครับให้วิ่งเป็นแถบๆแบบนี้นะครับ เมื่อ เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้ท่านกดคีย์ที่หัวไมค์นะครับ เพื่อเรียก ระบบเสียงขึ้นมานะครับแล้วก็แตะที่หัวลูกศรนะครับ ตรงตัวโน้ตนะครับให้เลื่อนขึ้นให้สุดนะครับ ที่เป็นตัวโน้ตเนี่ยระบบเสียงของ โทรศัพท์นะครับ เลื่อนให้สุดนะครับ นะครับเลื่อนขึ้นให้สุดแบบนี้นะครับตัวกลางที่เป็นรูปโน้ตเลื่อนขึ้นให้สุดนะครับ นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้แอปไหนก็แตะ แอปที่เราจะใช้ได้เลยครับ สมมติว่า zello เราก็แตะแอป zello เข้าไปนะครับเพื่อเปิด แอปขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เปิดครั้งใช้งานครั้งแรกก็อาจจะมี ระบบอาจจะรันช้านิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อเปิดนานๆก็ ระบบก็จะ รันตามปกตินะครับ นะครับ นะครับ ทีนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ zello เนี่ยสามารถใช้ได้เลยไม่ต้องเซตค่าอะไรนะครับกดคีย์ได้เลยนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จบแนะนำแค่นี้ครับ